สวัสดีค่ะ อีสานสิมาบอกเด้อค่ะ ปวดนิ้วโป้เนาะค่ะเนาะ ปวดนิ้วโป้นี่จ้ะปวดนี่เนาะค่ะเนาะบ่มีแรงยามเฮาสิจับหยังสิกำลังอ่อนอ่อนอยู่นี่ล่ะค่ะอยู่อยู่นิ้วนี่ค่ะ นิ้วโป้เฮานี่เนาะค่ะ อีสานสิมาบอกเด้อจ้ะว่าอยู่จุดใดเขาลี้อยู่ไสเอามาเบิ่งเลยค่ะ นี่เด้อค่ะ อยู่อยู่ตรงนี้เด้อค่ะ ยามเฮาสิยามสิถือไม้กวาดเนาะค่ะเนาะยามเฮาถือไม้กวาดมันอ่อนอ่อนคือบ่มีกำลัง หรือเฮาเฮ็ดงานเฮ็ดหยังก็ช่างกำลังบ่หลายกำลังน้อยๆอ่อนๆเขาอยู่นี่เด้อค่ะ เด้อนี่นี่อยู่เลาะนี่นะจ๊ะนี่กดเบิ่งเด้อค่ะ กดเบิ่งคันมันสิเป็นก้อนเจ็บๆเจ็บเจ็บดอกค่ะเฮาก็ค่อยกดทุกมื้อนะค่อยค่อยค่อยเฮ็ดทุกมื้อเด้อค่ะนี่นี่จุดนี้ค่ะอืมเนี่ยกดอยู่นี่เด้อค่ะนี่กด กดให้เจ้าของนี่กดกดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะนี่กดกดตรงก้อนนี่ล่ะค่ะ ตรงเจ็บๆนี่ล่ะเจ็บๆนี่ล่ะ กดลงลึกๆเด้อค่ะ กดลงลึกๆจั่งสิเห็นเขากดเบิ่งว่าเขาอยู่เลาะนี่ล่ะนี่อยู่เลาะจั่งซี้ล่ะว่าเขาสิอยู่จุดใดแต่อยู่ในระหว่างนี่ค่ะ กด กดลงแรงๆจักหน่อยอยู่เดะค่ะ กด กดเรื่อยๆกด กดกดจนว่า กด กดสักพักหนึ่งค่ะ ประมาณสามสี่ห้านาทีจ้ะสามสี่ห้านาทีแล้วจ้ะคันเรากดเบิ่งเห็นปวดป๊าบสำหรับคนจับไม้กวาดอ่อนหรือจับหยังก็ช่างกำลังบ่มีเด้อค่ะ จุดนี้เฉพาะเฉพาะจุดนี้เด้อค่ะนี่นี่นี่อีสานสิบอกเฉพาะจุดนี้เนาะค่ะนั่นนี่นี่นี่อยู่ในอุ้งเฮานี่เฮาจกเบิ่งว่าเขาป๊าบอยู่หม้องใดก็กดแต่อยู่หม้องป๊าบเด้อจ้ะเขาสิป๊าบเฮากดออกเลยเขาเขาทับเส้นอยู่ในนี่ค่ะ เลือดมันเลี้ยงบ่ได้ปลายประสาทมันปลายประสาทเฮามันตีบมันขดเนาะค่ะ มันขดอยู่นี่เลือดมันเลี้ยงส่วนบนบ่ได้จ้ะมันอ่อนแรงวิธีแก้ก็บ่ยากค่ะ ง่ายๆเฮาเฮ็ดให้เจ้าของเองเฮาเฮ็ดตามอีสานเลยจ้ะนี่อีสานบอกง่ายๆนี่ กดลงนะจ้ะหม้องมันป๊าบมันน่ะจ้ะหม้องเขาขดอยู่นั่นละลายออกให้เขาละลายออก เพราะว่าเลือดสิแล่นได้จ้ะเราตรงนี้ก็จะมีกำลังขึ้นทันทีเลยยามเฮาจับหยังนี่กำลังกำมือนี่สิแน่นเลยค่ะยามจับไม้ก็กวดนี่ก็แน่น นี่ล่ะค่ะอีสานมีแนวดีๆมาบอกคันกดหายแล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ เพราะว่ามันช่วยเจ้าของได้ทันทีเลยจ้ะเจ้าของช่วยเจ้าของนี่ด้วยตนเองเลยค่ะบ่ได้เสียจักบาทเฮ็ดให้เจ้าของได้ค่ะส่ำนี้ล่ะเนาะจ้า สวัสดีค่ะ